ที่เป็นลูกสาวแม่วิมลนะคะ
อ่าฮะ
แม่วิมลมีลูก3 คน แล้วก็คือเราติดต่อกันหมดทุกคน
หรอมีคนชื่อน้อยชื่อรันชื่อติ๋มไหมครับเป็นเครือญาติกันเนี่ย
ส่วนเครือญาตินี่คือเขาจะอยู่ในบริเวณหมู่บ้านนี้ทั้งหมดเลยนะคะ แม่เขามีลูกแค่นี้ค่ะเขาบอกมีลูกแค่นี้ จะมีอีกหมู่บ้านหนึ่งก็ชื่อวิมลบัวหมบุราเหมือนกันอยู่ที่บ้านพันดอนค่ะชื่อมันชนกันค่ะวิมลบัวหมบุราเหมือนกัน
อ๋อ
อยากกราบเท้าแม่
ถ้าวันนี้เขาปฏิเสธพี่ล่ะ
อันนี้เป็นเรื่องของอนาคตครับ ผมก็ต้อง
ทำใจไว้ไหมอะ
ทำใจไว้ก่อนครับ ก็ต้องทำใจครับเพราะว่า เราบังคับใจใครไม่ได้ ถ้าเขาปฏิเสธก็คือต้องทำใจยอมรับครับ แต่ถ้าไม่ปฏิเสธนั่นก็คือเหมือนถูกหวยแล้วถูกลอตเตอรี่
สรุปว่ามีคนชื่อ
ครับผมขอบคุณมากครับผม
ตอนนี้เราเอ่ยชื่อญาติตาสมพงษ์แม่ไข่แก้วแม่คำแก้วไปหรือว่าญาติพี่น้อง4คนของแม่วิมลเมธินีเนี่ยก็ ไม่ตรงเนี้ยไม่รู้จักเลยนะครับเดี๋ยวเราลองไปอีกที่หนึ่ง
ถามตาตัวนี้ก่อน
อ๋อถามตาคนนี้คือใคร
ตาคนนี้คือคนที่อยู่ประจำบ้านเชียงเป็น
อ๋อ
บัวหอมโบราณ เป็นคนเฒ่าคนแก่บ้านเชียง
บัวหอมบุรา อ๋อคนเฒ่าคนแก่บ้านเชียง
แต่ที่เขาพูดถึงเมื่อกี้นี่ครับ ที่เขา
อ๋อ เต้ยมาจากรายการที่ตามหาคนที่พลัดพรากจากกันนะพ่อ
ใคร ไผ
มันก็มีอยู่พอค้าควายแต่กี้มีอยู่
แต่ว่าคือหาสมพงษ์เนี่ยผมโบราณเนี่ย มันก็บ่เห็น
กันสมพงษ์ ตู้หัวขอหันคนจังดีเนาะ
อืม สมพงษ์บ่หมบ่ลานั่นผู้ใดบาดนี้
ยากแล้ว สมพงษ์บัวหมบุราแต่ว่าเต้ยไม่แน่ใจนะว่าคนที่ชื่อสมพงษ์ที่ได้ตามหาเนี่ยนามสกุลบัวหมบุราอีหลีบอ
บ่บ่คิดออก
พ่อแล้วพ่อมีญาติอยู่แถวบ้านดอนอะไรอย่างงี้ไหม
แถวบ้านดอนมีบ่
มี
มี
อ่ามีบ้าน
พี่ชายเด้
พี่ชายพ่อชื่อหยัง
พี่ซ้ายซื้ออย่าง
ซื้อ
ชื่อเคนน่ะ
ซื้อเก้นหมูโมลา
เคน
เคนโบฮอมบูลา
แต่ว่าเพิ่นตายแล้ว
อ่า
เคนคนชื่อเคนนี่ชื่ออีหลีเพิ่นซื้ออหย่าง
เมียเพิ่นก็ตายแล้ว
ชื่อเคน
กระซื้อเคนนี่บ่
ค่ะ
นายเคนบ่หมบ่ลาพี่ชายใหญ่ ติดกันนี่ล่ะ
เพิ่นมีลูกสาวบ่
มี
กี่คนพ่อ
ลูกสาวเพิ่นมีจักคน
น้อย
ลูกสาวมีหลาย
สี่คนแม่นบ่
เด้อ
เออ
เวนอีมนอีใดอีกนะ
นี่อีมน
อ่ะมีมนมีมนอ่ะเออ
มีคนที่ชื่อมนด้วยเหรอ
ค่ะ
อุ้ย
ประมาณเท่าไหร่แล้วแม่มนเนี่ย
โอ้ย
60ได้บ่
บ่
50สิได้บ่
50หนนี่หรอก
นางเวนหันสิฮอด60บ่
มีคนซื้อหน่อยบ่ลูกชายพอเคนนี่
บ่
ชื่อติ๋มมีบ่
บ่
อู้ ชื่อลัน
หืมบ่มี
นางลูกนะ
แล้วเมียพ่อเคนชื่อหยังพ่อ
ชื่อนางแหว
นั่งเหว
บ่อันซื้อเอี้ยงซื้อกิ่งนะเขาก็ลืม
คำแก้วไข่แก้ว
เออสิแม่นละติ
เออเห็นไหม
อืม
ชื่อหยัง
บ่
โอ้ยบ่แม่นนะ
หืม
ซื้อหยังกระดอกป้าแหวนนะ
จังว่าตัว
บ่แม่นซื้อแก้ว
แล้วคำแก้วไข่แก้วนี่ไปมีผัวใหม่ชื่อหนูมีอะไรเงี้ยแม่นบอ
ง่ายมัน
เดี๋ยวหนูแนะนำตัวกันหนูชื่อเต้ย
ค่ะ
เต้ยมาจากเพจอีเต้ยอีจันทำรายการตามหาคนที่เพิ่นอันพลัดพรากจากกันนะจ๊ะ
โอ้อันอีหยังก็อีจันนั่นบ่
แม่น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 จ้ะ
แม่ เบิ่งดูอยู่
เกจิจัน
เบิ่งเบิ่งหนูอยู่บ่
อยู่กัน
โอเคโอเคอันกะ
แม่เบิ่งอยู่ใน YouTube เออ
พ่อแฟนเพจพอดีตัวสิ
บ่
อยู่ในเฟซนั่นแหม
จ้าจ้านั่นละสั่นละ มาจากกรุงเทพ
จ้า
ลูกชายเขาส่งเรื่องราวมาให้เพจของเต้ยช่วยตามหาคุณแม่ให้หน่อย แล้วก็ปรากฏว่าคนที่ชื่อวิมลเนี่ยโผล่มาหนึ่งคนอยู่หมู่11นามสกุล
บัวโฮมบุลา
บัวโฮมบุลา
แม่ก็บัวโฮมบุลาเหมือนกัน
อันนี้ก็บัวโฮมบุลา
เป็นพี่น้องกันเป็นญาติกัน
ชื่อเดียวกัน
เหรอ
ชื่อเหมือนกันนามสกุลเหมือนกัน
อ้าวงั้นเราก็มาหาคนนี้ถูกแล้วที่เขาบอกอยู่บ้านดอนใช่ไหม
ใช่คนนี้
ใช่ค่ะนี่ก็วิมลบัวโฮมบุลาเหมือน
จ้า
แม่นนี่เพิ่น
กัน
บัวโฮมบุลาเหมือนกัน
กับวิมลบ่ห่มบุล่า
พ่อของคุณแม่ชื่ออะไร
แม่แม่เป็นลูกสาวของพ่อสมพงษ์ไหม
ไม่
ไม่ไม่
แม่เป็นลูกสาวของพ่อสมพงษ์ไหม
ไม่ไม่
แม่ชื่อ วิมลบัวหมบุลาเหรอ
จ้า
แต่ว่าหนูก็ไม่ได้จะมาเค้นเอาคำตอบว่าแม่คือแม่ของลูกชายเขาหรอกเนาะแต่ว่า
จ้า จ้า ตอบได้แม่ก็สิตอบ
เบื้องต้น บอก แต่ไม่ใช่แม่ใช่ไหมแม่ไม่เคยมีลูกชายไหม
ไม่เคย
ไม่เคยเหรอ
จ้า
เดี๋ยวนะคนที่ชื่อวิมลเนี่ยครับผมเต้ยได้ข้อมูลมาว่าเขาจะมีพี่น้องเป็นลูกสาว4 คน ของคนที่ชื่อสมพงษ์บัวหมบุลานะ มีพี่น้องชื่อน้อยชื่อรันแล้วก็ชื่อติ๋ม
พี่มีพี่น้องร่วมกัน8 คน 9กับแม่
8 คน 9กับแม่
จ้า จ้า
คนละวิมลนะ
ไม่มีใครรู้จักเลยอ่ะตาสมพงษ์ยายไข่แก้วหรือยายคำแก้วมีลูกชื่อมนชื่อน้อย
ไม่มี ไม่มีบ้านเราไม่มี
ชื่อรันชื่อติ๋ม
บ้านเฮานี่บ่มีเลยล่ะ
บ้านดอนนี้ไม่มีชื่อนี้ที่ไล่มานี่ไม่มีเลย
แล้วเรายังไม่ได้ไปเจอกับคนนั้นนะครับกำนันครับ ไอ้ครู
อันนี้
ชื่อน้อยเหรอ
น้อยอ่ะ ครูน้อย
ครูน้อยเหรอ
เราไปหาครูน้อยอีกเป้าสุดท้ายได้ไหมเพราะว่าครูน้อยน่าจะกว้างขวางหน่อยเรื่องญาติเพราะว่าตาสงวนน่าจะแก่เกินไป
คู่หน่อย
อาจจะหลงหลงลืมลืมอะไรเงี้ย
นี่บ้านใดล่ะลูกคู่หน่อย
ได้ไหมครับกำนัน
น้องเตยคู่หน่อยบ้านใดลูก
อีกที่ใช่ครับครูน้อยบ้านเชียงอ่ะบูโฮมบุลา
ไปหมู่หนึ่งไปถามครูวีรพลบัวหมบราครูน้อยน่ะ
ครูน้อย
แกรู้หมดนั่นแหละตระกูลแก
บัวโฮมบุลา
สมพงษ์ตรงนี้คนเชียงดีที่ค้าควาย เป็นพี่ชายของครูแก้วน่ะ เป็นยายทองม้วนเนี่ย ให้ข้อมูล ลุงสมพงษ์ค้าควายใช่ไหม
สมพงษ์ค้าควาย
แต่ว่านามสกุลไม่เหมือนกัน
โอ
แสดง้ว่านายกให้ข้อมูลผิด
อ๋อ
ไม่ใช่ข้อมูลผิดข้อมูลผิดอะไรนามสกุลไม่ตรงกัน สมพงษ์ตรงนี้เป็นคนเชียงดี
อะไรนะ
สมพงษ์ตรงนี้เป็นคนเชียงดีเขาค้าควายด้วยเหรอครับ
คนที่ค้าควายใช่
มีเมียชื่อไข่แก้วหรือว่าคำแก้วไหม
ชื่อว่าทองม้วน
ทองม้วนเหรอครับผม
ทองม้วน
แล้วเขามีลูกสาวไหม
ไม่มีลูกสักคน
งั้นก็ไม่น่าจะเข้าเป้าเพราะว่าสมพงษ์ต้องมีลูกสาวสี่คน
งั้นก็คงไม่น่าใช่ ใช่ เพราะหนึ่งในลูกสาวของเขาอ่ะคือคนที่เต้ยจะตามหา หมดวันหมดวันไปกับการตามหานี้ยังไม่เข้าใกล้เลยอ่ะโอ้ย คอยละปวดหัวหลาย
โอเคงั้นเดี๋ยวเรา
เดี๋ยวต้องไล่โทรถามจากผู้ใหญ่บ้านนะครับ
ไล่โทรถามผู้ใหญ่บ้านแต่ละหมู่ ค่ะ
เอาที่เป็นบ้านเชียงก่อนก็ได้
หมู่
พ่ออันเนี้ยมันมีหมู่2นะครับพ่อ หมู่2แล้วก็ หมู่11หมู่ 12
หมู่ 11หมู่12หมู่ 13 หมู่15
แล้วก็หมู่ 15
หมู่เก้าค่ะ
หมู่ 12
หมู่เก้ากับหมู่12อยู่ใกล้กัน
หมู่ 15หมู่ 12
อันนี้ผมเอาที่เป็นบ้านเชียงก่อนนะ
ครับผมมาบ้านเชียงก่อนครับผมหมู่12
ขอบพระคุณมากๆครับโอ้โหพ่อนั่งดีใช่
ครับผม
<laughs> น่ารักมาก
ก็
โอเค
มันมีคนที่ชื่อสมพงษ์อยู่ครับจะเป็นพ่อสจสมพงษ์คนบ้านเราแต่ว่าเขาอยู่สำเนียง
รายชื่อที่เราจะต้องโทรหา ตัดต่อเบอร์ด้วยนะคะ
สมพงษ์ด้วย
อ่ะเริ่ม
น่าจะตอบ
ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับพ่อพงเทพ
ครับผมครับ
พ่อผู้ใหญ่หมู่2เนาะ
ครับ
ครับพ่อครับผมเต้ยนะครับจากรายการที่ อีเต้ยอีจันตามหาคนที่เขาพลัดพรากจากกันนะครับพ่อ
ไม่รู้นะแต่มันมีสมพงษ์หนึ่งตามที่ผมรู้นะสมพงษ์ขยันการค้าแกมีภูมิลำเนาอยู่ทางไอ จังหวัดแถวแถวแถวไอ ภาคเหนือนะครับแกมาแต่งไม่ได้มีที่นี่
โอ้ ไม่แน่ใช่ไม่น่าใช่นะครับผม
ไม่ได้เมียที่นี่อายุเท่าไหร่
ประมาณ70มั้งครับ
โอ้
เพราะว่าแกอาจจะมี ครอบครัวอยู่แล้วแต่ว่าแกมาแต่งงานกับคนบ้านเชียงมาอยู่บ้านเชียง แต่มันมีสมพงษ์เดียวนี้ที่ว่าสมพงษ์ขยันการค้าป่ะ
อืม แล้วเขามีลูกสาว4คนด้วยเหรอครับพ่อ
ผมไม่ทราบประวัติของแกนะครับ
ตอนนี้แกอยู่ที่ไหนอะครับ
อยู่บ้านเชียงนี่แหละครับ
อยู่บ้านเชียงอยู่หมู่2อะเหรอ
ใช่ครับ
อ๋ออุ้ย70 กว่าก็เขาเข้าอยู่นะ
อ่ะมีหนึ่งสำพงอ่ะ มาร์กไว้ก่อน
ครับ
อดีตเขาเคยค้าควายไหมพ่อ
แต่ก่อนคิดว่าเป็นพ่อค้าเกี่ยวกับ มากับพวกแขกอะไรประมาณนี้แหละครับที่มาอยู่บ้านเชียง
อืม
พวก
มา
อ๋อ
แขกเหรอ
ขายมา
พวกแขกนี่เขาทำอะไรอะ
ไปเปิดเขียงเนื้อประมาณนี้แหละ
เปิดเขียงเหนืออ่ะโอเค
ตามที่แต่
ทำเขียงเออเขาอาจจะจำพลาดว่า
ก่อน คิดว่าแกมาอยู่
ถ้าผมไปหาพ่อวันนี้ทันไหมพ่อ
ก็ได้อยู่แล้วแต่ตอนนี้ฝนตกหนักมากเลย
ฝนตกหนักมากเลยใช่ไหม
เดี๋ยว หมู่สองไกลจากตรงนี้ไหมคะกำนัน
2 โลนะครับ
2 โล
ประมาณ
ประมาณ
บ้านพ่อกำนันฝนไม่ตกครับตอนนี้
ได้ หรือพ่อสะดวกมาหาผมที่บ้านพ่อกำนันไหม
ตอนนี้ฝนตกหนักนะครับ
งั้นเราไปหาได้ไหมเรามีรถเดียวเขาอยู่แถวบ้าน
โอเค
ฉะ
พ่อสมพงษ์
นั้นโทรหาผมใหม่นะ
ได้พ่อ
อ่า
ฝนมีท่าทีว่าจะหยุดตกหรือยัง
ยังเลยครับ
ยังเลยเหรอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใจเย็นๆใจเย็นๆ
ฉะนั้นผมโทรกลับก็ได้ตอน ถ้าฝน
เดี๋ยวค่อยเป็นค่อยไปเดี๋ยวลองโทรถามหมู่อื่นดูก่อนโอเคครับพ่อเดี๋ยวไงเต้ยโทรหาอีกทีนะ
ครับผม
ครับขอบพระคุณมากๆครับ
อยากช่วยเขาให้สุด
ได้ได้เออเห็น เคยไปตามของอะไรนะของ อยู่มหาสารคาม
ไม่แน่ใช่ไม่น่าใช่นะครับ
ครับผมว่าไงนะครับผม
อ๋อนี่
อ๋ออันนี้ผู้ใหญ่โยธินใช่ไหม
ครับผม
ครับผมชื่อเต้ยนะจากรายการที่อีเต้ยอีจันตามหาคนพลัดพรากจากกันนะครับ
ชื่ออะไรครับผม
ครับผมเบื้องต้นลูกเขาเนี่ยชื่อเอกเขาจะตามหาคุณแม่เขาบอกว่าคุณแม่ชื่อวิมล เป็นลูกสาวของตาสมพงษ์กับคุณยายไข่แก้วหรือว่าคุณยายคำแก้วเนี่ยครับผมอาชีพแต่อ้อนแต่ออดเขาเลยก็คือทำ
โอ้โห ชื่อตาสมพงษ์
เดี๋ยว
จ้า
แม่ชื่อคำแก้ว
จ้า
ลูกสาวชื่ออะไรนะครับผม
ลูกสาวชื่อวิมล
โอ้เขาไม่อยู่บ้านนานแล้วครับผม ตั้งแต่ตั้งนานแล้วจำไม่ได้แล้วว่าใครมันรู้ว่าใครไปอยู่ที่ไหนกันหมดแล้วครับผม
งั้นแสดงว่าคนเขาเคยมีตัวตนเหรอครับพ่อ
เคยครับผมเมื่อก่อนนี้ก็อยู่ คุ้มบึงนี่แหละครับผมอยู่ทางขึ้นบึงนี่แหละเมื่อก่อนเนี่ย
หรอ เดี๋ยวนะเขาหายไปทั้งตระกูลเลยเหรอ
ครับผม
ยืนยันตัวตนอีกทีนึงก่อนตาสมพงษ์กับยายคำแก้วเนี่ยเขาเคยค้าควายไหมครับพ่อ
ใช่ครับผม
ขาขายหรือขายเนื้อขายอะไรอย่างเงี้ย
ค้าควายแล้วก็เขามีเป็นลูกสาว4 คนนะ
ลูกสาวสี่คนมี
ชื่อ
อะไรก็จะจำไม่ได้นะแต่จำไม่ได้นะแต่ว่ามีคนหนึ่งชื่อติ๋ม ชื่อ ชื่ออะไรลูกกับ
นี่ไงเจอแล้ว
ใช่ ชื่อติ๋มมีคนโตเนี่ยชื่อวิมล
เออ
คนรองมาชื่อน้อยชื่อรันแล้วก็ชื่อติ๋ม
ครับผม
อุ้ยพ่อใช่เหรอ
ไปหาพ่อได้ไหม
พ่อผมไปหาพ่อได้ไหม
ได้ครับผมได้ครับ
หมู่15
ไปไกลไหมอ่ะ
อ๋อไกลไกลจากบ้านพ่อกำนันไหมนอ
เดี๋ยวกำนันจะพาไปกำนันยกมือแล้วเมื่อกี้
ได้ได้ครับอะไรครับไม่เป็นไรครับผม
โอเค ได้ได้เดี๋ยวผมให้พ่อกำนันพานำทางไปนะพ่อนะ
ครับผมครับผม
โอเคครับ
ครับผมมาเลย
โอ้ยเห็นไหม
ไม่รู้ตอนนี้เขาหายตัวตนไปแล้วแต่ว่าหนูต่อติดได้ละ
ต่อติดว่าโอเคยืนยันตัวตน
ยืนยันตัวตนได้ละว่าเขามีตัวตนอยู่บ้านเชียงจริงๆเดี๋ยวต้องโทรบอกผู้ใหญ่หมู่2ก่อน ผมเต้ยนะครับที่โทรหาตะกี้เนาะ
เห็นเขาบ่นว่าอย่างเขาไม่อย่างเขาไปตีเพิ่นนะนะ
ครับ
<laughs> อย่างเขาบ่หูนะ
ตะกี้ผมโทรไปที่หมู่15ข้อมูลตรงกันเป๊ะเลยพ่อเขาเคยอยู่ที่หมู่ 15
แม่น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 โอ้ยเราเมาเราท้วงจังซี่ล่ะย่านไป
อ๋อครับครับ
สมพงษ์
ครับพ่อ
ผมไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ได้ขอบพระคุณมากๆนะครับ
ครับครับผม
ครับผมสวัสดีครับ พ่อเราไปหมู่15กันเถอะ
ค่ะ ไป
ก็ไม่ชัดไม่แน่ชัดว่า แกไปไหนตอนนั้นแกก็หายจากบ้านไป แกก็ยายแก้วก็ย้ายบ้านไปที่อื่น ก็ตั้งแต่นั้นมาแล้ว
แล้วเขามีญาติไหม
ก็ไม่รู้
บ้านเกิดเขาอยู่ที่นี่เลยไหมครับ
ไม่ทราบไม่ปรากฏว่าเป็นใครเป็นญาติแก
อืม
ไม่ทราบว่าใครเป็นญาติแกก็ไม่เคยมีใครกล่าวถึง